คำศัพท์ว่าสิกติอีกเหมือนกัน ใครที่เคยดู บทสวดมนต์ก็มีอานาปานสติสูตร แล้วก็จะมีหรือได้เคยศึกษาที่อื่นเราจะรู้ว่า พระพุทธเจ้าแนะนำใน คือการฝึกหัด การดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกอานาปานสติ16ขั้น14ขั้น ในการฝึกอานาปานสติ คือ มีคำกริยาว่าสิกติ เอาก็กลับมาที่ศึกษาอีก อย่างที่ แปลไว้ ก็ยอมทำในบทศึกษาว่า ในการศึกษาในนี้ก็คือการกำหนดที่จิตใจการสังเกตตัวการยก จะเป็นการ ทำผู้รู้สังเกตดูภายในจิตใจของตัวเองก็ดีเป็นการยับยั้งกระแสของสิ่งที่ไม่ดีก็ตามเป็นการยกขึ้น สิ่งที่ ทำให้จิตใจเบิกบานแจ่มใสก็ดี เป็นสิ่งที่เรากำลังศึกษา คือเรากำลังฝึกหัดอยู่ ในพื้นฐานของ คำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆเรียกว่ามันอยู่ที่การศึกษา เป็นเอกลักษณ์ ของคำสอนของท่าน เราทำการศึกษา อย่างที่ เราทำปีติความอิ่มเอิบเกิดขึ้นเราก็ ฝึกหัดอยู่ศึกษาดูว่าเรายกปีติความอิ่มเอิบขึ้นมาจะรู้สึกอย่างไรจะเป็นยังไงมีผลอย่างไร เราก็ได้ มันก็เป็นสิ่งที่ ถ้าเราดูให้ดีมันก็มีแต่ผลดี แต่บางที่เพราะว่า บางครั้งเราก็ยกขึ้นมา หรือเราฝึกหัดจิตใจของเรา บางทีก็เครียดใช่ไหม อันนี้ก็มี แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่เคย ชักชวนให้ฝึกหัดจิตใจเพื่อเกิดความเครียดเกิดนี้เราทำเก่งอยู่แล้วนะ แต่เราฝึกหัดให้คลี่คลาย ฝึกหัดให้ปลอดโปร่ง ฝึกหัดให้เข้าใจในหลักของความเป็นจริง ก็เป็นการฝึกหัดของเรา นี่แหละพระพุทธเจ้า ได้สั่งสอนเอาไว้ แต่ว่าคำศัพท์ว่าสิกขติก็เป็นเรื่องที่สำคัญคือศึกษา